นี่คือนี่คือเครื่องบินเหมาลำ สำหรับที่จะไปงานแต่งนุบนิบ ครอบครัวแพงพลทองแล้วก็ คนทุกคนที่อยู่เมืองมิลาน ทุกคนครอบครัวแพงพลทองทุกคนที่จะไปงานแต่งนุบนิบ ที่ฝรั่งเศสเหมาเครื่องเหมาลำจาก
Signore, sono il comandante Alberto Pisani e il suo
จากเมืองมิลาน
di
อิตาลี
benvenuto a bordo di questo Boeing sette tre sette
เครื่องกำลังออก
Milano Malpensa Tolone. Arrivo a Tolone è previsto doppio bagagli ed effetti
โดนัท
Per ulteriori informazioni vi preghiamo di prendere visione delle norme di sicurezza riportate sul cartoncino posto nella tasca di fronte a voi.
โดนัท วีวี อาเล
Desideriamo inoltre
ไปด้วยกันลุงไม้
la responsabile di cabina la signora Sabrina Bruzzone.
ไมเคิล
Ringraziamo per la cortese attenzione e auguriamo una piacevole permanenza a bordo.
มีแต่นักธุรกิจ ยุวดีแพง น้องนิว น้องนาว สุพนัทป้านาง อาศี
Ladies and gentlemen, Captain Alberto Pisani and his crew on behalf of Neos welcome you on board this Boeing seven three seven planned from Milano Malpensa to Tolone. The flight today to Tolone will be forty minutes.
forty minutes สี่สิบนาที
Ask you to fasten your seatbelt.
ที่จะไปถึง
Make sure your seat backs and tray tables
อันนี้เจ้าภาพแม่เจ้าสาววิภาดา
Smoking and open the window blinds. Use of any electronic device like smartphones, e-readers, tablets and notebook is allowed in
เดี๋ยวอีกหน่อยประมาณ
Please
เดี๋ยวเครื่องออกไปถึงนู่นประมาณสี่สิบนาที
Your baggage and
โอ้สวยเดี๋ยวเกาะนี่คือเกาะส่วนตัวเกาะที่มีงานแต่งของนุกนิบที่เราจะไปลงที่เกาะ งานแต่ง ของนุกนิบ เป็นเกาะส่วนตัวเกาะ private
Signore e signori,
สวัสดีค่ะ ยายนงมาแต่งงานแต่งหลานสาวนุกนิบ นี่ครอบครัวแพงคุณทอง ครอบครัวแพงคุณทองกำลังลงจากเครื่อง ลงจากเครื่อง private เครื่องส่วนตัว นี่คือครอบครัวแพงพลทอง นี่คือครอบครัวแพงพลทองที่จะไปงานแต่งนุบนิบ ที่ฝรั่งเศส แล้วก็มีพวกนักธุรกิจทั้งหลายที่อยู่เมืองมิลานนะคะ จะไปร่วมงานแต่งนุบนิบ ที่เดียวกันเพิ่งลงจากเครื่องค่ะ เป็นเครื่อง private เครื่องส่วนตัว ที่เช่าเหมาลำแล้วเหมาลำไปเฉพาะคนที่จะไปงานแต่ง ไมเคิล <laughs> พ่อใหญ่แกมาด้วยนะคะ เป็นครอบมากับครอบครัวแพงพลทองที่จะไปร่วมงานแต่งนุ้งหนิง นุ้งหนิง แล้วก็อันนี้ก็ครอบครัวแพงพลทอง สุพนัทน้องชาย <laughs> แล้วก็อันนี้แม่เจ้าสาววิภาดา แล้วก็วิเวียอาณาอเล็กซานดาเป็นเป็นน้องสาวของนุบนิบ อ่าแล้วก็โดนัท โดนัทเป็นน้องชายของนุบนิบ อ่า <laughs> แล้วก็นี่เป็นน้องๆที่มาจากแพงพลทองบ้านบ้านกมลาไสยกาฬสินธุ์ แล้วก็พี่สะใภ้ เออคุณป้าของนุบนิบ อันนี้ก็ป้านางป้านางก็เป็นป้าของนุบนิบ นะมาจากเมืองไทยน้องนุ่นแล้วก็น้องนิว อ่าลูกๆหลานๆที่จะไปร่วมงานแต่งอันนี้ น้าสีเป็น เป็นป้า ป้านุบนิบทุกคนมาจากแพงพลทอง อ่าครอบครัวแพงพลทองที่จะมาร่วมงานแต่งนุบนิบที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคน นี่ทุกคนนะคะแล้วก็เป็นพวกเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆที่มาจากเมืองมิลานด้วยค่ะ เป็นพวกนักธุรกิจเกี่ยวกับคลังน้ำมันต่างๆที่จะไปร่วมงานแต่งนุบนิบที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็คือมาด้วยเครื่องลำเดียวกันเป็นเครื่องบินที่เหมาลำ ไปงาน private ที่เดียวกันที่เกาะที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะมาจากเมืองมิลานค่ะทุกคน นะคะ นี่เดี๋ยวนี้กำลัง เพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็รอ รออ่ารถที่จะมารับไปที่งานแต่ง วันนี้เป็นวันแรก ที่เป็นงานแต่งของหลานสาวนุบนิบนะคะที่ประเทศฝรั่งเศสเดี๋ยวนี้เรากำลังรอ อ่ารอรถอยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกคนที่มาเครื่องเช่าเหมาลำคันเดียวกันลำเดียวกันก็ เอากระเป๋า รอเอากระเป๋ากัน พอได้กระเป๋าเราก็จะไปต่อไป จะมีรถมารับมีรถ private เป็นรถบัสหรือรถคันใหญ่มารับ รอเอากระเป๋าแล้วก็ไปโรงแรมที่พัก นะคะทุกคน นี่ทุกคนรอได้กระเป๋ากันแล้วก็จะไปที่พัก เดี๋ยวจะมีรถมารับ ต่อไปที่โรงแรมที่พักนะคะ ทุกคนรอกระเป๋าพร้อมเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นรถกันค่ะ นะคะ นี่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือไปเครื่องเอ้ยไปที่งานแต่งของนุบนิบ นะคะ ไปที่งานแต่งกันทุกคนเลยไปที่เดียวกันหมดทั้งเครื่อง เครื่องเหมาลำมานี้ก็คือไปที่งานแต่งด้วยกัน ไปที่เดียวกันหมดค่ะ ได้กระเป๋าแล้วก็รอรอรถนะคะพี่น้อง ขณะนี้ ทุกคนที่จะไปงานแต่งก็ ออกมาทางออกจากสนามบิน ที่เมือง เมืองอะไรนะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ พี่น้อง ที่จะไปงานแต่งจำชื่อเมืองไม่ได้ยายนงก็ขออภัยนะคะ ออกจากสนามบินแล้วค่ะ จะไปขึ้นเครื่องนะคะ ทุกคนได้กระเป๋ากันครบแล้วจ้ะ แพงพลทองร่วมด้วยนะคะ ครอบครัวแพงพลทองทุกคน มาจากเมืองไทยกัน เดี๋ยวก็ รอ ออกไปขึ้นเครื่องข้างนอก นอกสนามบินนะคะ พี่น้องก็จะไปรอ ขึ้นรถ มีรถบัสมารอรับอยู่ข้างนอกสนามบิน ค่ะ รอรอความเรียบร้อยสักพักหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี้ก็ แพงพลทอง ก็รอ <laughs> นี่คือครอบครัวแพงพลทองที่มาจากเมืองไทย <laughs> ยืนงงในดงฝรั่งแม่นบ่แพงพลทอง แพงพลทองมายืนงงในดงฝรั่งใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เตรียมพร้อมขึ้นรถบัสสองคันรถ ที่จะไปงานแต่งค่ะพี่น้อง รถบัสมารับจากสนามบิน แล้วก็ไปที่ โรงแรม เตรียมเตรียมเอาของขึ้นรถ แล้วก็ขึ้นนั่งประจำที่นี่เป็น อ่ารถ ที่เขาเตรียมไว้ให้ที่จะไปงานแต่ง ที่ฝรั่งเศสนะคะ นี่ก็คือ คนไปที่เดียวกันหมด ในงานแต่งที่เดียวกันหมดจ้ะ อยู่ที่นี่เฉพาะออกจาก สนามบินตรงนี้ก็คือ ไปงานแต่งด้วยกันทั้งหมดนี่ก็คือมาเป็นสองรถบัสหนึ่งคัน ไอหนึ่งลำหนึ่งลำเครื่องบิน <laughs> หนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่องนะคะ ที่ ที่เหมา ส่วนตัวเป็น private ค่ะ ทุกอย่าง private นะคะ แล้วก็ที่ไปพักโรงแรมก็เป็นที่เป็นโรงแรมที่ private ส่วนตัวเฉพาะคนที่ไปงานแต่ง ร่วมด้วยกันทุกคนนะคะ พี่น้อง จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยายนงก็ รอขึ้นรถบัสร่วมด้วยกับครอบครัวแพงพลทอง แล้วก็ครอบครัวของฝ่ายชายที่จะไปร่วมงานแต่งค่ะ อ่าออกจากสนามบินแล้ว ก็รอขึ้นรถบัสต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ พี่น้อง ขณะนี้พวกเราทุกคนกำลังเดินทางไปที่นิฟ งานแต่งนิฟนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่บนรถบัส กำลังเดินทางไป ร่วมกับงานแต่งนิฟที่หมู่เกาะนะคะกำลังเข้าไปในหมู่เกาะค่ะพี่น้องนะคะ ทุกคน มาแสดงความยินดีกับงานแต่งนิฟนะคะพี่น้อง นะคะ มีคนอิตาลีแล้วก็เป็นคนไทย เดี๋ยวนี้กำลังเดินทางไปที่ในเกาะ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปค่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงสถานที่นะคะเป็นวันแรก ที่พวกเราเดินทาง จากเครื่องบินมาแล้วก็มาต่อจากเครื่องบินจากเมืองมิลานมา แล้วก็มาต่ออ่าต่อมาลงที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็จากฝรั่งเศสลงเครื่องแล้วก็ต่อรถบัสมาเข้ามาในหมู่เกาะนะคะพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังเข้าไปค่ะรถบัสสองสองคันนะคะเอา แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย สองสองประเทศคนไทยแล้วก็คน อิตาลีนะคะพี่น้อง มาร่วมงานแต่งในงานครั้งนี้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่ กำลังเข้าไปในหมู่เกาะนะคะพี่น้องเป็นเกาะ private ค่ะ เป็นเกาะส่วนตัวที่มีงาน ในงานแต่งครั้งนี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องนะคะ ขณะนี้พวกเราก็ได้มาถึงที่โรงแรมที่พักนะคะพี่น้อง ที่โรงแรมที่พักนี่ก็จะเป็นในหมู่เกาะนี้แหละค่ะ เป็นเกาะ private ส่วนตัวค่ะ นี่คือโรงแรมระดับอ่า ใหญ่นะคะ ที่ทุกคนจะต้องมาพักที่โรงแรมนี้ที่เดียวกันนะคะที่มางานแต่งนกนิบนะคะ เดี๋ยวรอสักพักค่ะพี่น้องนะคะ
Ok, ça va. Et après on peut faire demi-tour plus haut?
เดี๋ยวนี้กำลังเข้าในที่โรงแรมจ้ะ มีพนักงานมีคน มาต้อนรับในกลุ่มของ ทุกคนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแต่ง เดี๋ยวนี้ทุกคนก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะโดยรถบัสสองคันนะคะ สองคันรถก็เริ่มจะลงจากรถบัสแล้วเข้าไปพักที่ในโรงแรมก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ก็คือโรงแรม ระดับ นะคะ ระดับห้าดาวระดับเศรษฐีนะคะที่เขา อ่า จ่ายค่าโรงแรมไว้ให้กับแขกผู้มีเกียรติทั้งหมดทุกคนประมาณ ห้าร้อย ผู้มีเกียรตินะคะ ประมาณ ห้าร้อย ประมาณนี้นะคะ ที่มาจากอิตาลีค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังลำเลียงลงโดยคณะที่มาจากอิตาลีเมืองมิลานนะคะ แขกทั้งสองฝ่าย ทั้งคนไทยทั้งอิตาลี ก็มาร่วมงานนี้ในหมู่เกาะนี้นะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะพี่น้อง นี่เป็นโรงแรมนะคะพี่น้อง ทางเข้าโรงแรมที่จะมีงาน ทุกคนลงจากรถบัสมาแล้วก็มาที่สถานที่ที่เขาจัดงานนะคะ เดี๋ยวนี้เจ้าภาพก็ยัง ยังไม่เห็นหน้าเจ้าภาพนะคะ คือนิฟหลานสาวที่จะแต่งงานนะคะ ยังไม่เห็นหน้าเจ้าภาพ เดี๋ยวจะมาแบบเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้องนะคะ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายก็กำลังเดินขึ้นโรงแรมค่ะ นี้ทางด้านหน้าของโรงแรมที่เขาจัดงานจัดไว้ต้อนรับสำหรับแขกผู้มีเกียรติ ที่มาในงานนะคะพี่น้องมาในงานนิฟครั้งนี้นะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังรอการจัดความเรียบร้อยอยู่นะคะ นี่คือหน้างานจะเป็นเป็นบาร์ค่ะพี่น้องนะคะ คือหน้างาน หน้าโรงแรมนะคะ เดี๋ยวรอความเรียบร้อยสักแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหน้าโรงแรมที่แขกผู้มีเกียรติมาพักนะคะพี่น้อง ด้านหน้าทางทางนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะ คือตรงที่สถานที่ที่งานวันนี้จะเป็นในหมู่เกาะค่ะ หมู่เกาะส่วนตัวนะคะ นี่เป็นโรงแรมที่ทุกคนมาพักตรงนี้โรงแรมนี้นะคะทุกคนมาในงานเดียวกันหมดค่ะ จะไม่มีจะไม่มีคนนอกมาร่วมด้วยนะคะ เฉพาะแขกที่รับเชิญมาในงานเดียวกันล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ครอบครัวแพงพลทองนะคะ ก็ได้มาเจอกับ อ่า เจ้าสาวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนุบนิฟ แล้วก็เจ้าบ่าวมาเทล
Targhetta in che senso?
นะคะพี่น้อง นี่ก็คือครอบครัวแพงพลทองทุกคน
Questo. Sì, เขาบอกว่าเอากระปล่อยกระเป๋าที่กับเขาได้แต่ต้องมี
อืม เจ้าภาพ นุบนิฟนะคะ เจ้าสาวใส่ชุดสีขาวนี้ก็คือนิฟ
ใครมีอันนี้ เอาทิ้งไว้ได้
แล้วก็แฟนเขาก็คือเจ้าบ่าวนั้นก็คือมาเทล
Prego, Vallo, prego.
นะ
นี่มีไหมนี่
ฮะ
ก็ใส่ด้วยกันนี่ No, devono, i bagagli che vogliono lasciare devono avere la targhetta con il room number.
อืม ทุกคนมีแต่ความดีใจปลาบปลื้มร้องห่มร้องไห้ด้วยความดีใจ ค่ะ
Noi abbiamo messo tutto di là, la, la piscina di là.
<laughs>
Se volete lasciare anche questo, tanto poi ve li portano loro, va bene?
อืม เดี๋ยวนี้กำลังจัดระเบียบที่จะ ขึ้นไป
O se no se viene già qua meglio.
อ่า ห้องพักหรือเอ่อเอ่อที่พักก่อนนะคะ อืม
ไปไป
อืมกำลัง <laughs> นุบนิบ
Come stai?
<laughs> นุบนิบเจ้าสาว
Allora com'è andato?
อืม
Benissimo.
Ciao, ben arrivati.
อืม อืม
Ciao, ciao, bene, grazie.
อืม
Pronti a far casino, ragazzi. Carichissimi.
ขณะนี้พวกเราทุกคนที่มาในงานก็ทานอาหารกลางวันกันนะคะ อยู่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าโรงแรม ทุกคนก็ทานอาหารเที่ยงกัน แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ นี่ก็คือจะเป็นโรงแรมนี้จะเป็นเกาะส่วนตัวนะคะ อยู่ในเกาะส่วนตัวค่ะ ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลด้วยทะเลนะคะ ทุกคนที่มาในงานนี้ ก็มาพักที่เดียวกันที่โรงแรมนี้ ส่วนอาหารต่างๆ ก็ทุกคนก็กินตามอัธยาศัยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อาหารก็เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ สำหรับตรงนี้ก็เป็นครอบครัวแพงพลทองนะคะ ทุกคนนี่คือป้านางป้านางนะคะ หนุ่งหนิงน้องนุ่น อ่า แล้วก็ยุวดีแพง แล้วก็ศรีมาลา แล้วก็คนนี้คืออะไรใครเนี่ย อ่า น้องนิว น้องนิว อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
เกือบจิ้มตาหนู
อ่า แล้วก็น้องนุ่น หนุ่งหนิง น้องนาว แล้วก็อันนี้สุพนัทเป็นเฮีย เฮียมาจากเอ่อกรมราไสยนะคะ คือเป็นคนนำทีมมาจากอ่าคนไทยครอบครัวแพงพลทอง ที่มาร่วมในงานนี้นะคะ แล้วก็ร่วมด้วยยายนง ยายนงก็เป็นป้าของ นุบนิบเจ้าสาวนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็นมาในงานนี้ที่เดียวกันหมด นี่ก็เป็นอ่าคุณตาไม้คุณลุงไม้นะคะ ไมเคิลเป็นแฟนยายนงนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นแม่เจ้าสาวค่ะ เป็นวิปาดา เป็นน้องสาวของยายนงกำลังกำลัง take care แขกอยู่นะคะ ส่วนเจ้าสาวกำลังเดินมานู่นเจ้าสาวค่ะพี่น้องนะคะ เจ้าสาวใส่ชุดสีขาววันนี้เป็นงานวันแรกกำลัง take care แขกอยู่กับน้องกับน้องสาวเขานะคะ <laughs> ด้านหน้า <laughs> ดูเจ้าสาวกับด้านหน้า ด้านหน้าโรงแรม นี่คือน้องสาว น้องสาวก็เป็นแฝด <laughs> เนฟ <laughs> นี่คือเจ้าสาวนะคะ พี่น้อง <laughs> เป็นหลานยายนงเองค่ะ เจ้าสาว นี่ก็คือน้องสาวเขา <laughs> ทุกคนก็ ทานข้าว ตามอัธยาศัยนะคะ เออ
แล้วก็ยกขึ้น
แล้วก็มองตา แล้วก็ต้องมองตา
แล้วก็เลียคางมัน
เหลือกตาใส่กัน แต่ว่าคนเว้าหยอกกันก็สิว่า เวลาชนแก้ว แล้วก็ตั้งลง แล้วก็ดื่มให้มองตากัน
อืม
คันบ่เฮ็ดแบบนี้ สิบ่ได้เฮ็ดอันนั้น
อันนั้น
อันนั้นคือหยัง สิพลาดอันนั้น สิพลาดแนวนั้น
แนวนั้นคือแนวไหน
แนวนั้นล่ะ
เดี๋ยวนี้อิ่มแล้วใช่ไหมพวกเรา แพงพลทองอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
โอ้โต๊ะว่างแล้วนะ
อันนี้อิ่ม
อ้าวเชษสุพนัท คุณเจ้าพ่อสุพนัทกรมแห่งกรมละใส กำลังดึกเอาดึกเอาดึก ดึก อาโกละ อาโกละ ภาษาเขาเจ้าอาโกละอาโกละ
มีกอดเกีย
ดึกเอาดึก เอา สุพนัทนี่เอาสิกลับบ้านได้บ่นอบัดนี้ ดื่มดื่มกับหลานสินั่น
ดื่มตูดนะกันตูด ตูดดื่มตูด อ่า
ดื่ม
มองตากันก่อนโดนัท
ให้ตายสิโรบิน
เอามองตากันก่อน
โอ้ย
พระเจ้าจอร์จ ของมาเหยาะวัน
น้องน้องชายเจ้าสาวน้องชายเจ้าสาวโดนัท
กินเป็น กินไม่ได้เลยอะ
โดนัท
เอาเยอะเอาอีกเอาอีก
นิว นิวกับมะนาวทำไมมันอยู่คนเดียว
เดี๋ยวนี้เจ้าสาว เดี๋ยวนี้เจ้าสาวก็ จ่าย แจกจ่ายอะไรเป็น number ห้อง <laughs> เจ้าสาวเจ้าสาวแจกจ่าย number ห้องที่จะไปไปเช็คอินเข้าห้องที่หลังจากดื่มกิน ดื่มอาหารกินอะไรเสร็จแล้วนะคะ ดื่มอาหาร <laughs> กินอาหารกินอาหารแล้วก็ดื่มไวน์ดื่มอะไรเสร็จแล้วก็เจ้าสาวเจ้าภาพก็ เอาเบอร์ห้องเอาอะไรมานะคะ มาให้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะต้องไปประจำที่พักห้องใครห้องมันของโรงแรมนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ <laughs>
Voi vi ricordate il numero?
Sì, aspetta.
Ok?
อืม
uno, due, tre.
นุ้งนิ้ง
นุ้งนิ้งอ่า ให้
เดี๋ยวก่อนนะ
ห้องใครห้องมัน
เดี๋ยวดูห้อง เสียเสียว
อืม
เออ เออ ยี่สิบหกป้านงไหม
มาป้านงกับลุงมาให้ลุงไหมอ่า
อันนี้
ห้องยายนง
<laughs> เดียว
ห้องยายนงกับตาไม้ก็เป็นห้องยี่สิบหก อ่า <laughs>
สี่สิบสอง
อันนี้เจ้าสาวกำลังให้ number ห้องที่พักนะคะพี่น้องให้ญาติพี่น้องทุกท่านที่มาจากเมืองไทย
ใคร
แล้วก็มาจากอิตาลีได้เข้าพัก
เหลือแค่นี้
อย่าตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
สี่สิบสองใครห้องสี่สิบสอง อันนี้ด้วย
Sangalli tu e se vedi in giro dalla tua sorella che non sia Sangalli Casabelli.
ใช่ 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 อย่างเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มจัด
เขาจะให้ number ห้องเป็นกลุ่มๆนะคะพี่น้อง อ่าเขาจะมีเขาจะมีผู้นำพาไป แต่ละกลุ่มกลุ่มของคนไทยแพงคนทองแฟมิลี่แล้วก็กลุ่มของเมืองมิลานอิตาลีนะคะ เขาก็จะจัดกลุ่มให้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเขาจะมีผู้นำให้ แบบนี้นะคะ กำลังจัดเตรียมกันอยู่ห้อง
Ho un Denunzio Masserini.
อืม
Vado a ridistribuire io?
โรงแรมเขาใหญ่ก็ กำลังจัด เป็น เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นวิลล่าแล้วก็เลยสลับหมายเลขห้องกันนะคะเดี๋ยวนี้ อืมกำลังจัดห้องกันอยู่ เพราะว่าโรงแรมนี้เป็นโรงใหญ่มากเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆแล้วก็กว้างขวางแล้วก็ อ่า เป็นแบบอ่ามีวิลล่าด้วยก็เลยสลับห้องสำหรับ <laughs> number จะสลับกันก็เลยรอสักพักหนึ่งนะคะเขากำลังจัดพนักงาน อ่าเจ้าภาพเขากำลังจัดห้องให้อยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็จะได้ไป พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนแล้วก็ค่อยไปเจอกันตอนเย็นนะคะพี่น้อง ค่อยไปเจอกันตอนเย็นตอนช่วงเย็นจะมีงานแบบอ่าสไตล์คาวบอยนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยไปต่อกันค่ะ